เอาอีกเอาอีก เออเอาอีกอ่าลุยเลย เอามาเลยค่ะโอ้โห เอาเลย ไปเลยค่ะลุย ลงมาดีๆลงมาดีๆ เล่นทั้งวัน น่ะไป เอาอีกเอาอีก หาทางขึ้นไม่เจอแล้ว <laughs> เวเว เว bye bye หน่อย bye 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกช่อง Money Hero ทุกท่านครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสมาชิกของช่อง Money Hero เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นคลิปพิเศษเหล่านี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมถ้าเกิดไม่ได้เป็นสมาชิก เพื่อนๆก็จะเห็นเฉพาะรายการติวเข้มก่อนเทรด จะไม่เห็นคลิปพิเศษนะครับที่เป็นข้อมูลหุ้นนะครับทั้งรายตัว แล้วก็เป็นการบ้านพิเศษที่เราให้อันนี้เป็นรายสัปดาห์ ลงให้ทุกวันอาทิตย์อ่า ใครที่สนใจอยากจะสมัครรับการบ้านข้อมูลหุ้นเหล่านี้นะครับก็สามารถกดรับได้ครับมาที่คลิปเนาะ แล้วก็ ที่ใต้คลิปเนี่ยมันจะมีคำว่าสมัคร กดสมัครตรงนี้นะครับแพ็กเกจมันจะมีทั้งหมดสามแพ็กเกจด้วยกัน นั่นก็คือสามร้อย สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แพ็กเกจข้างบนเนี่ยสามร้อยแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบได้เหมือนกันทุกอย่าง นะก็คือเป็นแผนเทรดรายสัปดาห์แล้วก็ ข้อมูลหุ้นนะครับจะลงให้ทุกวันนะ ส่วนแพ็กเกจเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยจะมีคอร์ส Elliott ให้ปัจจุบันมียี่สิบสี่คลิปแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ในระดับการเรียนรู้ตรงนี้นะครับแล้วถามคำถามในกรณีของการนับคลื่น Elliott ผมก็จะมานับให้ดูเลยสนใจติดขัดมีปัญหาหุ้นตัวไหนเราก็จะมาไล่เลียงให้ฟังอ่าเพราะฉะนั้นสนใจแนะนำว่าสมัครกันเข้ามาได้ครับจริงๆก็แนะนำให้สมัครเพราะว่า ถ้าเกิดไม่ชอบ สามารถยกเลิกได้ตลอดนะครับ ตอนนี้มีค่าใช้จ่ายนะ แค่เดือนละ สามร้อย บาท ตกวันละ สิบ บาทนะครับ ถ้าสมัครปุ๊บ สามารถดูย้อนหลังปุ๊บได้หมดเลย มีประมาณ สี่ร้อย กว่าคลิปแล้ว เอานี่แค่สมาชิกอย่างเดียวนะ อืมนะครับไม่รวมคลิปปกติที่คุณยังได้รับ อย่างต่อเนื่องอยู่ อ่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ นี่คือติวเข้มก่อนเทรดนะครับ ประจำวันวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้ตลาดปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วของผมน่ะอยู่ในวันที่ สิบสอง นะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปด นาที ต้องขออภัยด้วย ในช่วงนี้เนี่ยคือต้องอัดคลิปไวจริงๆนะครับ ผมจัดการเวลาของตัวเองได้ไม่ดี อันนี้อันนี้ผมผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามีคนแย้งว่าทำไม เนี่ยคุณทำรายการเร็วเกินไปทำให้คุณไม่สามารถตอบคำถาม เอฟ ซี ได้นี่ผม ผมสารภาพผิดนะว่ามันเป็นมันเป็นการจัดการเวลาที่ไม่ดีของผมนะครับ เพราะว่า คือทุกเย็นเนี่ยผมต้องพาน้อง นะก็คือพาเวลาเนี่ยเราก็จะไปกินข้าวด้วยกัน <laughs> ทุกเย็นทุกวัน อ่า แล้วก่อนนอน เราก็จะคุยกันอ่านนิทาน หรืออาจจะพาดูการ์ตูนหรืออะไร ก็ทำนองนั้นซึ่งมันค่อนข้าง take time มากพอสมควร นะครับ อาจจะสามทุ่มสี่ทุ่มอันนี้ไม่รู้แล้วแต่ว่าวันไหนดีดมากดีดน้อย นะฮะ ทีนี้พอกลับมาช่วงดึกๆเนี่ยผมก็ต้องมาทำตัวรายการสมาชิกต่อ นะครับแล้วผมก็จำเป็นที่จะต้องนอนไวเพราะมันตื่นเช้ามาก คือถ้าเกิดเราไม่นอนเร็วเนี่ยคือคือผมบอกตามตรงนะ จำนวนการนอนของผมมันน้อยมากๆครับประมาณสี่ชั่วโมงต่อวันแค่นั้นเองนะอันนี้คือวัดจากตัวนาฬิกา นาฬิกาสมาร์ทวอชนะครับ คือมันน้อยมากๆก็เลยจำเป็นที่จะต้องเข้านอนนี่คือขนาดว่าเข้านอนเร็วนะแล้วตอนเช้าเราก็ต้องตื่นเช้ามากๆนะเพราะว่าเรามีลูกน้อย คือมัน น่ะนั่นแหละมันก็เป็นความผิดของผมนั่นแหละที่ไม่สามารถจัดการเวลาได้เพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยถ้าเกิดทำรายการติวเข้มเนี่ยผมจำเป็นที่ต้องอัดช่วงนี้ ช่วงนี้เลยนะครับหลังตลาดปิด ยกเว้นบางวันที่มันอุบัติเหตุก็อาจที่จะอัดช่วงนี้ไม่ได้ก็ จะไปกินเวลานอนของตัวเองก็พยายามที่จะมาอัด ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าในอนาคตจัดการเวลาของตัวเองได้ดีมากกว่านี้ ก็เดี๋ยวจะมาปรับรูปแบบรายการใหม่แล้วกันนะครับอ่ะ มาดูกันเลยนะครับมีของวันที่สิบสองนะ อ่าอย่าง บี เอ เตือนไปก็ลงต่อเห็นไหมนี่ลงต่อนะครับ ซี บี จี มีการดีดแต่ว่าไม่ไม่สวยเท่าไหร่มันมันบีบมากเกินไป ถ้ามันปิดได้สัก เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า แบบเขียวหัวมันเขียวหน่อยนะ มันโอเคเลย อันนี้ปิดต่ำวันนี้ยังลุ้นได้อะไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ด เล่นได้นะ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ก็ปล่อยเข้าไปเนาะเซนเทลนี่เตือนแล้วก็ลงต่อเห็นไหม นี่อย่างนี้ อันนี้ลงต่อไม่ไม่ต้องไปหา stop loss แล้วเนาะเพราะว่าเตือนเนี่ยก็ไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ อย่างเจมาที่มีปัญหากันเมื่อวาน ก็มันก็ชัดเจนอะไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> เออ ไม่รู้จะว่ายังไง แล้วตอนนี้เขาก็หลุดแนวรับที่มันมันไม่ควรหลุดแล้วนะ พี่เขาอยากจะบอกว่ามันเป็นการกลับตัวก็อ่าแล้วแต่พี่ไปเลยนะฮะตรงนี้มันไม่มันไม่กลับตัวจริง ๆ ครับ แล้วก็ยืนยันนะฮะแล้วตอนตอนเนี้ยเห็นไหมเราพูดกันตั้งแต่วันที่ แปด เดือน สิบเอ็ด นะครับ พอมันมาเฉลย สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด มันก็เออมันก็ลงจริง ๆ นะครับ วันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ก็ยังลงคงลงต่อนะครับ ไม่รู้ว่าแนวรับมันอยู่ตรงไหนด้วย อาจจะเป็น สิบ บาทก็ได้ หรืออาจจะเป็น สิบเอ็ด บาทก็ได้ แล้วก็ตัวคลิปสมาชิกตัวอัปเดตล่าสุดเนี่ยผมก็ลงเรื่องของ เจมาร์ท ลงไปต้องก็มีแผนให้ดูในคลิปนั้นก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ใครที่เป็นสมาชิก ถัดมาคือซิงเกอร์นี่ก็ลงตามแม่เขา ก็คือตัว เจมาร์ท ก็ต้องไป รอรับกันข้างล่างอ่ะไม่รู้จะอยู่ที่เท่าไหร่ จนกว่าจะเกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ แต่คนถามมาหลังบ้านบอกว่าตัวนี้แนวรับตรงไหน คือต้องบอกอย่างนี้ในปัจจุบันเนี่ยผมแทบจะไม่สนใจแนวรับแล้วนะครับ อย่างเช่น ตัวเนี้ยถ้าเกิดดูแนวรับในอดีตก็จะมีโซนอ่ะแปดบาทบ้าง หกจุดห้า บาทบ้าง เจ็ด บาทบ้าง แต่ว่าเราไม่ได้สนใจแล้ว เพราะว่าถามว่ามันรับอยู่ไหมในอดีต อย่างเช่น ตัวนี้นะ ก่อนที่มันจะดีขึ้นมา มันมันก็ไม่ได้รับอยู่นะฮะ มันหลุด low แล้วมันก็ไปทำ new low ด้วยซ้ำอยู่ที่ หกจุดห้า ก่อนที่มีการกลับตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ซื้อเพราะมันอยู่ใกล้แนวรับหรือเป็นแนวรับก็ตาม แต่เราจะซื้อกรณีที่มันมีสัญญาณกลับตัว หรือว่าอาจจะเป็น price action อะไรบางอย่างที่ทำให้มันน่าสนใจแล้วว่า มันมันไม่ได้มีความเสี่ยงมากเกินไปอะไรเนี่ย ตรงนั้นอ่ะก็ถึงจะซื้อนะครับ ต่อด้วยตัว ที แคป อ่ะสุดท้ายไม่ดึงอย่างเงี้ยก็ลงต่อเนาะข้ามไปได้เลยนะครับ เอ็กซ์ พี จี ก็ไม่ดึงนะครับ อย่างนี้ลงต่อ J Park โอ้โหต่ำมาก ลึกเกินไปเนี่ย Mac Mac มีสัญญาณดึงกลับ แต่ว่าไม่แรงไส้ก็สั้นนะครับ อย่างนี้ก็ยังคงมองว่าเป็นลักษณะของการซึมลงได้นะครับ ไม่ใช่สัญญาณกลับตัว เค ที ซี นี่เป็นการซึมเพื่อลงนี่ควรที่จะ take profit ทำกำไรไปซะนะฮะ เพราะว่าอย่างตัว เค ที ซี เนี่ยเราเล่นกันมาตั้งแต่ สี่สิบ ปะรอบที่แล้ว แล้วผมให้แนวต้านเท่าไหร่ สี่สิบหก ซึ่งมันทะลุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็กลับมาที่ สี่สิบหก อีกแล้วนะครับ แล้วก็ F โอ้โห ตายแล้วจบเลยนะฮะ F Smart หลุด stop loss ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ แอล เอช เอส ซี โอเค อย่างนี้ยังยังใช้ได้นะครับ stop loss สิบจุดแปดศูนย์ พี ซี อี อ่ะไม่ไม่ได้แย่นะครับ อ่าจริงๆมันหลุดใช่ไหมเออมันหลุด stop loss แต่ว่าตำแหน่งเนี่ย ถือว่าเป็นการพักตัวได้นะครับ เลื่อน stop loss ลงมาก็ได้ หรือใคร stop loss ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ใช้ stop loss ที่ สองจุดหกแปด แต่ไม่ต่ำกว่านี้อีกแล้วนะ ต่อด้วยตัวเซเป้ โหลึกว่ะ ข้ามไปได้เลยนี่ฝากเฝ้าใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ เอส พี เอส พี ห้าร้อย ศูนย์หนึ่ง นะครับ ยังคงมองเป็นเทรนอยู่ เพราะว่าตัวนี้จะอ้างอิง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ลองดูนะครับ ใครใครที่ไม่อยากจะซื้อเป็นกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศ กองทุนรวมหุ้นอเมริกาอะไรก็มาดูเป็น เอส พี ห้าร้อย ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ได้ฮะ แล้วก็เทรนมันเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Advance ตัวนี้ก็ยังลุ้นได้อยู่นะครับ Stop Loss ให้ที่เดิมนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถัดมาเช็คตลาด เป๊ะไหม เป็นลักษณะของการซึมลง แต่จริงๆคำว่าซึมลงเนี่ยเราไม่ได้เพิ่งใช้เนาะ เราใช้มานานแล้วนะครับ แล้วก็การการจับสัญญาณเนี่ยเราเจอกันมาตั้งแต่ โซนนี้แหละ อ่ะ ทีนี้ผมบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะไปทำ V shape ตรงไหน แล้วก็ในตัวปัจจุบันเนี่ย เมื่อวานเราพูดถึงเลข หนึ่งสี่สี่ห้า ใช่ไหมครับ มันปิดที่อะไรฮะ หนึ่งสี่สี่ห้า เป๊ะเลยไหมอ่ะ มันมันลงมาปิดที่ หนึ่งสี่สี่ห้า นัยสำคัญคือไปทำต่ำสุดที่ หนึ่งสี่สี่สาม ดึงกลับมาแค่ สอง จุด ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ไม่ได้มีนัยยะในการกลับตัว เพราะว่ามันไม่ได้เกิดการเคลียร์ล่าง เพราะฉะนั้นมีโอกาสซึมลงต่อนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะฮะ ตรงนี้นะ กับหุ้นชุดใหญ่นี่ยังไม่ต้องทำอะไรกับเขานะครับ ยังไม่ยังไม่มีสัญญาณซื้อกลับมา แล้วก็ เอส ห้าสิบ เนี่ย นี่นี่นี่ นี่ ตรงนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณนะครับ การเคลียร์ล่างยังไม่ยังไม่เจอให้เห็น สัญญาณการดึงยังไม่มี เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องออกลองนะ หน้าหน้า L เนี่ยยังยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ปล่อยไปรอไปก่อนนะครับ รอให้มีสัญญาณซื้อ ค่อยกลับมากลับมาแน่นอนนะบอกได้เลยว่ากลับมาแน่นอน แต่ว่ายังไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ถ้าสัญญาณมาเมื่อไหร่อ่ะผมเชื่อว่าเราเห็นที่แรก นะ มาต่อกันนะครับกับตัว หุ้นของวันนี้ก็จะมาเริ่มจากชุดเตือนกันก่อนนะครับ ว่ายังคงเป็นขาขึ้นนะ บอกอย่างนี้นะ ยังคงเป็นขาขึ้น แต่ว่า สัญญาณเนี่ยไม่ค่อยโอเค มันมีการเปิดแก็บลงมาด้วยนะครับ ควร take profit ทำกำไรไปก่อน เออสำหรับคนที่ อยากจะรอสัก ห้าจุดเก้า เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาหลุด ห้าจุดห้า ลงมาเนี่ยต้องคัดทิ้งนะฮะ แล้วก็ตัว Advice นี่คือจบเกมเลยนะครับ จริงๆ เปิดโดดมาตั้งแต่เช้าเนี่ยก็ควรที่จะหนีแล้วและนี่คือจบแล้วนะ ไม่มีอะไร ก็รอดูอ่ะใครที่ยังมีของอยู่รอดูวันนี้จะดึงเขียวได้ไหม ดึงเขียวต้องสูงกว่า หก บาทนะครับ ถ้าดึงเขียวสูงกว่า หก บาทไม่ได้เนี่ย ปล่อยเข้าไปนะ ไม่ต้องไปยื้อไม่ต้องไปล้างนะฮะ แล้วก็ เอ เอ วี ตัวนี้เป็นลักษณะของการซึมแล้วนะครับ อันนี้ คัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีของก็ไม่ควรที่จะเล่น เอส จี ซี ตัวนี้หลุดโลกลายเป็นซิกแซกลงแล้วไม่สวย รอรอบหน้า เราไม่ได้พูดถึงว่าหุ้นตัวนี้ไม่สวยจะไม่สวยไปตลอดกาลนะครับ มันสามารถศัลยกรรมตกแต่งกลับมาได้ใหม่ อาจจะมาสวยเช้งกระเดะกันข้างล่างก็ได้ แต่ตรงตรงนี้มันไม่ใช่นะ แล้วก็ตัว ซี เค พี อย่างนี้ข้ามมันไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าหลุดแนวรับที่ไม่ควรหลุด ซึ่งเป็นโซนแนวรับที่ประมาณเท่าไหร่ สามจุดห้า หลุดแล้ว อาจจะไปกองกันข้างล่างครับ โซน สองบาทกว่า สามบาทต้นแถวๆนี้นะฮะ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวเดี๋ยวค่อยว่ากัน Impact เช่นกัน ตรงนี้อย่าไปเล่นนะครับ การเด้งจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อเนาะ บอกว่าเอ้ยเด้งเล่นกันสั้นๆ มันอันตรายอ่ะ ไม่รู้จะว่าไง ก็เตือนก็ได้แค่เตือนนะฮะ ถัดมาจะเป็นหุ้นที่สวยที่สุดในเซ็ตห้าสิบมีด้วยกันทั้งหมด สอง ตัว นั่นก็คือตัว Delta อย่างนี้ยังยังมองมองตามเทรนด์ได้นะครับ Delta เนี่ย stop loss อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทไม่หลุดไม่ขาย ก็ยังคงลุ้นแล้วก็กระชากขึ้นไปต่อ เช่นเดียวกันกับตัว ไอ วี แอล อันนี้สวยมากเหมือนกันนะครับ stop loss คือ ยี่สิบห้า ถ้วน ไม่หลุดไม่ cut ไม่ขาย แค่นั้นแล้วก็ run ไปต่อ ตัวที่น่าจะกระชากขึ้นได้เร็ว น่าจะเป็นเดลต้าส่วนที่ช้าๆก็ ไอ วี แอล อันนี้เห็นชัดเจนอยู่แล้วเนาะ ถัดมาก็จะเป็นหุ้นตัวเล็กมั่งใหญ่มั่งนะครับ เริ่มจากตัว บี เอส อาร์ ซี ตัวนี้กับตัวขึ้นย่อยนี่คุณพี่ครับกับตัวมันต้องเป็นอย่างนี้ฮะ <laughs> เนี่ยกับตัวขึ้นย่อยมันต้องอาศัยบริบทของคลื่น คิดดูนะครับคลื่นชุดนี้ ใช้จำนวนแท่งทั้งหมดกี่แท่งผมนับให้ดูนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แท่ง ใช้เวลาสร้างมากกว่า สาม สัปดาห์ เห็นไหมครับ การกลับตัวต้องเกิดแบบนี้ไม่ใช่เกิดแค่แท่งสองแท่งแล้วก็มาอ้างการกลับตัวเนาะตอนนี้มีโอกาสที่จะรันขึ้นไปได้ประมาณ แปดจุดสี่ stop loss นะ เอาไว้ที่ฐานการกลับตัวของเขานะครับ อยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสตางค์ ต่อมาคือโอ้โหล็อกเทค คือตอนที่ผมติดสแกนมาเนี่ยมันยังมีหัวอยู่เลย <laughs> มันยังมีหัวอยู่เลย แต่ตอนนี้มันไม่มีหัวแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าวันนี้วันนี้ของเพื่อนๆนะฮะ มันสามารถเล่นได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์หก จนถึง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ถ้ามันอยู่โซนนี้ได้โอเคเล่นได้เลย อ่าเล่นได้ซื้อตามได้นะ แต่ถ้ามันยืนไม่ได้เว้ย แล้วมันไปเล่นอยู่ในโซนต่ำกว่านี้ก็คือไม่เล่น ต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์หก นะ ไม่เล่นนะ ถัดมาคือ พี อาร์ ไนน์ พี อาร์ ไนน์ เคลียร์บนให้เห็นแสดงว่ามันอยากจะเอาอยู่นะฮะ นะ เพราะว่าตำแหน่งของการพักตัวนี่คือโซน space ที่ ยี่สิบห้า บาท น่าจะเอาฮะ เพราะฉะนั้น ก็เล่นได้นะครับ ตรงนี้ stop loss วางไว้ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ไม่หลุดไม่ cut ไม่ขาย โอเคไหมฮะ แล้วก็ลุ้นขึ้นไป อาจจะเล่นเป็น day trade ก็ได้ครับ หรือว่าจะเล่นในกรอบระยะเวลา สามถึงห้า วันก็ได้เช่นกัน ต่อด้วยตัว ดี ซี ซี ดี ซี ซี มีสัญญาณเตือน นะครับว่าจะมีการจ่ายปันผล แต่ว่าปันผลนี่มันไม่มีนัยยะ เพราะว่าปันผลที่จ่ายมามันแค่ สอง สตางค์เท่านั้นเอง แทบจะไม่มีผลอะไร เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถแรลลี่ได้ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ สองจุดศูนย์สี่ นะครับ stop loss ตรงนี้เอาไว้ที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะฮะ แล้วก็ เจ ที เอส อันนี้ไม่มีอะไรเลย คือเขาก็อ้าง story Bitcoin นะฮะ แต่ว่าผม ผมเคยอธิบายตัว เจ ที เอส ให้กับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกฟังแล้ว ว่ามันมันโคตรจะไม่เกี่ยวเลยเว้ย รายได้ที่มาจาก Bitcoin มัน โอ้โห น้อยแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะ อืม นะ แต่ตรงเนี้ยถ้าถ้ามาตามน้ำก็ก็ไปตามน้ำเนาะ stop loss จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท แนวต้าน เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า เล่นแบบ day trade หรือว่า สามถึงห้า วันได้นะครับ แล้วก็ตัว เคเจน มีการดึงหางยาวพอสมควร โอเคนะ หางยาวพอสมควร รอดูวันนี้นะครับ ถ้าเล่นได้อยู่ในโซน หนึ่งจุดหกห้า ขึ้นไปเนี่ย สามารถเก็บแล้วก็ห่อได้ แต่ว่าให้เล่นในระยะสั้น สามถึงสี่ วันเอาแค่นี้ก็พอนะครับ ไม่น่าจะเกิน หนึ่งจุดแปดห้า แต่ถ้ายื้อไม่ได้ฮะ ไปปิดสัก หนึ่งจุดหกศูนย์ อะไรเงี้ย ก็ข้ามมันไปนะ ไม่ต้องไปเล่น ไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วตัวสุดท้ายคือ ไซแมท ไซแมท เป็นลักษณะของการชนต้านตัวนี้อยากให้รอดูการพักตัว ถ้าเกิดเขายังสามารถพักตัวได้อยู่ในโซน สองจุดสองหก ขออีกสัก สอง วันอะ ไม่เกินเนี้ย ถ้าพักอยู่ได้ตรงนี้นะ สองจุดสองหก บวกลบ สอง ช่องอะ ถ้าทำได้เล่นได้เลยครับ แต่ถ้าทำไม่ได้แล้วเป็นลักษณะของแท่งแดงแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ลงมา ก็ปล่อยเข้าไปเนาะ ไม่ต้องเข้าไปเล่น โอเคนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงตลาดซึม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะ อันไหนเลี่ยงได้เลี่ยง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเทรดหรือว่าห่อหุ้นทุกวัน เออ เรามาตามตลาดคือเราเน้นในการเล่นสั้นการสร้างกระแสเงินสดเนี่ย รอได้รอครับ การไม่เทรดก็คือการเทรดอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่ไม่ควรทำคือการปิดจอหนีครับ เพราะอะไร เพราะคุณจะรู้ไหมแหละว่าหุ้นมันจะกลับมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องทำในตอนที่ตลาดซึมก็คือการเฝ้ารอจังหวะของการกลับตัว การเฝ้ารอจังหวะของ price action ที่เป็น bullish อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเฝ้ารออย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเฝ้าที่ไหนก็ได้ มาดูตามรายการเนี่ย เราจะทันตัวที่มีโอกาสเป็นต้นเทรนด์นะ มันจะไม่เหมือนแบบ โอ้ย มันไปแล้วก็ปิดจอหนีโผล่มาอีกทีคือแม่งไปชนต้าน แล้วเราก็ไปซื้อตัวนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ไม่โอเค เนาะ นะก็ฝากไว้นะครับ ใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิป ส่วนใครที่ ไม่ได้ถาม แล้วก็อยากจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองก็สามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับ แต่จริงๆผมว่าปล่อยให้ช่วงเวลาถามคำถามทั้งวันเนี่ย มันน่าจะเพียงพอเนาะ ต่อการพิมพ์ เออ แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าไม่พอก็อ่ะ ว่ากันไปนะฮะแต่แต่ผมจะกลับมาแก้ให้ผมจะทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละ หุ้นอิชิน่าเข้ารับไหมครับคือเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนแนวโน้มยังดี เมื่อวานประกาศงบ คิว สาม ก็ออกมาดีดีจริงอันนี้ผมดูแล้ว คิว สาม ก็บวกนะครับทั้ง สาม คิว ก็หล่ออ่ะบอกงี้เลย ประกาศปันผลอ่าวันที่ยี่สิบสองนะครับอยู่ที่หกสิบสตางค์ด้วยปันผลเยอะมากแต่พอมาเช้าวันนี้เปิดมาแบบไม่เอาอะไรเลยอย่างดีว่าวันนี้ปิดเขียวเอาเหรอฮะโอ้ โอ้มันดึงขึ้นไป เออ คืออันนี้พูดตามตรงนะฮะ อิชิเนี่ยปีนี้เนี่ย ตัวกำไรเนี่ยมัน all time high อยู่แล้ว ทั้งรายได้แล้วก็กำไร ถ้าเกิดทนถือได้หน่อยผมมองว่ามันก็สามารถที่จะทำราคา all time high ได้เหมือนกันเพราะว่า พี อี ในปัจจุบันของอิชิ อ่ะดูนะ ทั้ง พี อี ทั้งตัวเงินปันผลเลยนะครับอันนี้ นี่ พี อี จะอยู่แค่สิบห้าเท่าเท่านั้นเองแล้วก็เงินปันผลจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบบโคตรสูงอ่ะเออสูงมากๆผมก็มองว่าราคานี้ไม่ไม่ได้แรงนะครับแต่น่าเข้าไหมอาจจะทำเป็น ดี ซี เอ ก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวปันผลวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมันก็น่าจะกดราคาลงอีก เนาะเออ สมมติว่าอยากจะซื้อสัก หนึ่งแสน หุ้นอ่ะ หนึ่งหมื่น หุ้นแล้วกันก็ซื้อ หนึ่งพัน หุ้น หนึ่งพัน หุ้นอ่ะสิบงวด ไปเรื่อยๆอ่ะแบบนี้น่าจะได้ต้นทุนที่ดีกว่าเนาะ ดี ซี ซี อ๋อนี่เราเราเอามาเล่าแล้วนะ ทรงจอต้านไหมคะขอ ที พี และ Stop Loss อ่ะ ดี ซี เนี่ยเราเล่าให้ฟังแล้วต้านก็ประมาณ สองจุดศูนย์สี่ นะครับส่วน Stop Loss ให้ไปแล้วเนาะ หนึ่งจุดแปดสาม ผมก็ตามใน TikTok ขอบคุณมากนะครับท็อปลงมาถึงแนวรับหรือยังขอเช็คแป๊บนะฮะ อู้ลงลึกเกินไป ตรงเนี้ยอย่างที่บอกเป็นแนวรับจริงๆแต่ว่าตัวเนี้ยผมได้อัปเดตในสมาชิกแล้วเนาะ แล้วมันมาตามวาดอ่ะเออบอกเลยนะเพราะที่อัปเดตคือแท่งนี้นะครับแล้วมันก็ซึมซึมซึมนะซึมสามแท่งเนี่ย stop loss ไปได้เลยนะแล้วตรงเนี้ยก็หลุดตรงนี้หลุดแล้วนะ ถามว่าอยู่ในโซนแนวรับไหมอยู่ในโซนแนวรับแต่ไม่ใช่การรับครับต้องรอไปก่อน นะต้องรอให้มีการกลับตัวคอมเซเว่นแนวโน้มขาขึ้นแท่งล่าสุดคือแท่งสัญญาณซื้อพอได้ไหมคอมเซเว่น แท่งล่าสุด เขาอาจจะหมายถึงแท่งนี้อ่ะ เป็นสัญญาณซื้อได้ไหมไม่ใช่แน่นอน นะเพราะว่ามันมันไม่ได้เกิดอะไร นะครับไม่ได้มีการเปิดโดดไอ้นี่ไอ้นี่ยังพอเปิดโดด เออยังยังพอเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าตำแหน่งของแท่งนี้ไม่ใช่นะครับแล้วก็ตรงนี้คือซิกแซกแล้วก็รอครับเพราะว่าไอตัวโมเมนตัมตรงนี้มันเป็นขาขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นรอได้ครับ ถ้าเกิด price action เดี๋ยวเราค่อยเข้าซื้อเนาะขอแนวโน้มหุ้น ที ที บี ด้วยครับมีแนวรับเท่าไหร่ครับยังไม่มีของโอเค ที ที บี สุดท้ายยื้อไม่อยู่ว่ะ น่าจะลงต่อผมคิดว่าน่าจะ หนึ่งจุดหก นู่นแหละ เออใจเย็นๆรอไปรอไปก่อนนะฮะน่าจะอีกสักพักหนึ่งเลย สอบถามเรื่อง พี เอส แอล ที่มีการทำ tender วี แอล มันมันทำ tender กันแล้วโอ้ อ๋อฮะ ใช่จริงๆเห็นรับซื้อที่ หนึ่งจุดสองสี่ ทำไมต้องรับซื้อราคาสูงด้วยครับหรือเพราะถ้าน้อยจะไม่มีคนขายให้ เขาซื้อขายกันในกระดานปกติได้ไหมครับ ต้องการ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูในข้อมูลผู้ถือหุ้นเห็นมีอยู่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ยี่สิบ แบบนี้มีผลกับการบริหารอะไรใน วี แอล ไหมครับหรือแค่มาซื้อหุ้นเฉยๆมันมีผลดีหรือผลเสียกับ วี แอล อย่างไรบ้างครับ ผมดอยอยู่แต่ก็ ไม่ได้บอกว่าดอยอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ อย่างตัว พี เอส แอล เนี่ยคือมันจริงๆมันเป็นกฎเนาะการเข้าซื้อผมจำตัวเลขไม่ได้นะอ่า ว่าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือสักอย่างเนี่ยแหละถ้าเข้าเข้าซื้อเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องออกมาทำ tender ว่าจะซื้อซื้อกิจการใช่ไหมครับ แล้ว ส่วนราคาเนี่ย ถ้าเกิดเขา จริงจริงๆการตั้งราคาเนี่ยมันมีการคำนวณด้วยนะว่าแบบย้อนหลังต้องอ้างอิงราคาย้อนหลังกี่วันนะฮะซึ่งเขาก็คงคำนวณมาแล้วแหละครับว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ ก็คงเอาจริงอะฮะตรงเนี้ยก็คงตั้งโต๊ะรับซื้อจนกว่าจะได้ครบจำนวนนู่นแหละ ทีนี้ถามว่ามันจะมีผลอะไรต่อการบริหารไหม ต้องเข้าไป เข้าไปถามตัว ไอ อาร์ ของ พี เอส แอล ดูก็ได้ครับว่าเขาจะเอายังไงเขาจะจริงจังเลยไหม แต่เข้ามาอย่างนี้ก็น่าจะจริงจังนะแต่แต่บางทีอ่ะการเข้าไป ถือหุ้นจำนวนมากแต่ไม่ส่งบอร์ดเข้าไปนั่งก็ได้ เอออันนี้มันแล้วแต่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าตัว พี เอส แอล เขาจะเอายังไง เนาะต้องอันนั้นไปถามที่ ไอ อาร์ น่าจะได้ผลที่ดีกว่าส่วนตัว วี แอล เนี่ยหลังจากที่มีการทำ tender offer เสร็จเรียบร้อยเก็บของเรียบร้อยตรงนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะไปทางไหน <laughs> เก็ตปะเพราะว่าตรงนี้มันเป็น พี เอส แอล ที่มาซื้อ เนี่ยเป็น พี เอส แอล พอซื้อหมดมันอาจจะปล่อยราคาตกก็ได้อันนี้อันนี้ตอบไม่ได้นะครับที่ราคาขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าการทำ tender เฉยๆขอแนวโน้มทิศทางเพียทุนสามสิบแปดตังค์เพียมันกระชากมาก่อนหน้านี้แต่ว่าน่าจะจบไปแล้วปะ เออเนี่ยกระชากมาก่อนนะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จบเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เป็นการซึมลงครับเพราะฉะนั้นทุนสามสิบแปดเนี่ยควร ควรหาที่ stop ออกเนาะ มาการันตีสไตล์การตอบอาจารย์พืชฮะ ใครที่ติดตามมานานจะเข้าใจดีติดตามอาจารย์พืชตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบปาด <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยน่าจะเป็นปีแรกที่ผมมาทำ YouTube อย่างจริงจังนะอืม สมัยเปิดร้านขายยาสไตล์การตอบ ตรงสั้นกระชับเข้าใจง่ายมีกวนๆแต่ถูกจริต มีเวลาต้องไปเปิดดูไม่ได้เป็นสมาชิกแต่เคยโอนค่าแพมเพิร์สโอ้ขอบคุณมากๆครับ เวลากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ขอบคุณคลิปและความรู้ที่ดีมากครับขอบคุณมากๆเช่นกันครับผม เอออย่างนี้มันก็ก็เป็นกำลังใจให้ทำต่อ <laughs> อ่ะมีอะไรอีก ไม่ต้องใส่ใจคนหมู่มาก <laughs> โอเคครับครับพี่ไม่มีคำถามนะรบกวนสอบถามอิชิทำเว็บสามหรือเปล่า ถ้าอิชิ นับเฉพาะขึ้นระยะกลางชุดนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยต้องนับแค่นี้นะ ถามว่าเป็นไปได้ไหม ถ้าชุดนี้มันจะเป็นเวฟสาม อืมจริงๆไม่ไม่คิดว่าจะเป็นนะฮะ น่าจะเป็นแค่ B ครับ ตรงนี้ฮะอันนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้ลงมาเป็น A ครับ ขึ้น B ตรงนี้กำลังทำ C อยู่ น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะเริ่มสามเลยนะครับแล้วมันยังมีปันผลที่รออีกหกสิบสตางค์ซึ่งมันมีโอกาสหลุดฐานตรงนี้ได้ด้วย ก็ก็รอดูต่อครับแต่ผมว่า ในระยะยาวอ่ะไม่น่าแพ้นะอ๋อแนวรับโปร N โปร N โอ้ แถวนี้ถ้ามันไม่ซึมลงมาอย่างนี้ต่อนะเล่นได้เลยครับ รอดูท่าทีของวันนี้ก็ได้ครับถ้ามันเล่นต่ำแบบที่ผมวาดอย่างนี้นะก็ไม่เล่นครับ แต่ถ้ามันดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเล่นต่อได้เลยครับ นะก็ตำแหน่งนี้แหละ วี จี ไอ แนวโน้มขาขึ้นไหมอ๋อน่าจะเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ วี จี ไอ นี่ นี่ ชุดนี้เป็นขาขึ้นนะครับกรอบนี้เป็นไซด์เวย์ซึ่งยังไม่หลุดแต่ถ้าเขาหลุดเออเขาหลุดตรงนี้นะ เท่าไหร่ สองจุดสอง ถ้าหลุด สองจุดสอง นะครับก็ ก็ตัวใครตัวมันนะ <laughs> ข้ามทิ้งได้เลยแต่ถ้าไม่หลุดก็ยังสามารถเล่นในกรอบไซด์เวย์ของเขาได้อยู่ สมัครทางไลน์ได้ไหมคะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าหมายถึงการสมัครอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นการสมัครสมาชิก YouTube นะครับ อันนี้ก็พูดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับมันคือ YouTube ครับ ไม่สามารถสมัครผ่าน Facebook ไม่สามารถดูผ่าน Facebook ได้ไม่สามารถดูผ่าน ไลน์ ได้ แต่ถ้าอยากจะสมัครเรียนนะครับซึ่งคอร์สปีนี้ไม่มีแล้วนะฮะ ไปเจอกันอีกทีหนึ่งคือมกราปีหกแปดเลยนะฮะ <laughs> เราเปิดเห็นไหมคือขนาดคอร์สยังไม่ทำเลย เพราะว่ามันไม่มีเวลาจริงๆ คือช่วงนี้คือดูลูกจริงๆนะครับอืมผมผมมีเวลาน้อยเอาบอกอย่างนี้นะ ถ้าสมัครคอร์สเรียนนะครับ ก็ไปสมัครในไลน์ได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มี <laughs> เออแต่ถ้าสมัครสมาชิก YouTube นะครับ ก็สมัครผ่าน YouTube ได้นะครับ สมัครผ่านไลน์ไม่ได้ จบแล้วนะ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ มีใครถามมาใหม่อีกหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะถามคำถามในคลิปนี้ ถามมาได้เลยนะก่อนที่ตลาดจะปิด แล้วก็จริงๆอ่ะ ใครที่อยากจะปรึกษาเนี่ย เราไม่ได้ว่าอะไรเลย คุณ add ไลน์มาก็ได้นะ ไลน์ แอด Money Hero อ่ะ ในไลน์เนี้ย คุณจะ crop รูป เอาจุดตรงนั้นตรงนี้มาให้ดูได้ได้หมดเลย ก็มาถามในไลน์ก็ได้นะถ้า ถ้าถ้าบอกว่าเรามีข้อจำกัด เราไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของการถามคำถามนะครับ หรือว่าถามวันศุกร์แต่ต้องรอวันจันทร์จะต้องอดอดทนรอสองวันสามวัน ไม่จำเป็นครับ คุณสามารถ add ไลน์ผมเนี่ยนะไลน์แอด Money Hero แล้วก็ถามมาในไลน์ก็ได้ครับ ก็จะได้รับคำตอบทันที แต่ใครที่ถามกวนตีนมากครับ เช่น บ่ายนี้เล่นอะไร หรือว่าวันนี้เล่นอะไรดี บอกมาสักตัวซิอะไรเงี้ย คืออย่างนี้ไม่ตอบฮะ คือพูดจริงๆครับ มันไม่เกิดการเรียนรู้ แต่ถ้าเกิดคุณเอามาให้ดู คุณเอากราฟมาเทียบแบบตรงนี้ low ตรงนี้ใช้ได้ไม่ใช้ stop loss ตรงนี้ อันนั้นเกิดการเรียนรู้ครับ ผมจะตอบ โอเคไหมฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆครับ สวัสดีครับ